สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เอ ที วี โซเซตกลางนาด้วยกระแสไอ้นี่ทนไม่ไหวพี่น้องเอ้ต้องเฉลยพี่น้อง ขอเยอะต้องเฉลยเอาดินี่ไม่มีรอยรั่วเนี่ยแก้วกาแฟไม่มีรอยรั่วเนี่ยข้างๆก็ ปกติหมดอ่ะพี่น้อง ไอ้กิฟล็อกนะที่คลิปนั้นนะที่ใส่เนี่ยกิฟล็อกไปนั่นนี่กิฟล็อกนี่กิฟล็อกใส่ไปนี่ นี่ใส่ไปนี่อ่าใส่ไปให้หมดนี่ มันก็อยู่ในนี้พี่น้อง แต่มันเทไม่ออกพี่น้อง เห็นไหม มันเทไม่ออกไอ้สตังค์สามบาท นั่นมันมีสองบาทวะเอามีสองบาทก็สองบาทเนี่ยสตังค์มีสองบาทเอานี่นี่นี่ ตึงเข้าไปนี่นี่ ตึงเข้าไปเนี่ยพี่น้องอยู่ในเนี้ย เทก็ไม่ออกพี่น้องเทไม่ออกเอ้าเทไม่ออก มาดูเฉลยพี่น้อง พี่น้อง แก้วสองใบพี่น้องนี่ อ่าแก้วสองใบนะ เร่งรัดเลย อันนึงนี่ตัดขอบออกพี่น้องนี่ นี่ นี่เห็นไหมแก้วสองใบใช่ไหม กรรไกรพี่น้องตัดขอบออกกันหนึ่งนี่ พอตัดขอบได้หนึ่งเสร็จปุ๊บใช่ไหม ไอ้นี่ก็ต้องตัดตูดออกนะ มันจะใส่ด้วยกันเงี้ยพี่น้องมันจะใส่ด้วยกันเงี้ยอ่ามันจะใส่ด้วยกันเงี้ยเนี่ยมันจะใส่ด้วยกันเงี้ย ก่อนที่จะใส่นะ แม่เหล็กพี่น้องแม่เหล็กแปะแปะนี่เลยนี่ แปะเลยปั๊บนี่แม่แม่เหล็กแปะปั๊บปั๊บปั๊บ แม่เหล็กแปะปั๊บ แม่เหล็กสองอันพี่น้อง แม่เหล็กสองอันได้ แม่เหล็กสองอันได้ดิ เนี่ยแม่เหล็กสองอัน พอได้อย่างนั้นปุ๊บ เนี่ย แม่ เอาตัวนั้นน่ะ แม่เหล็กสองอันนี่แม่เหล็กสองอันนี่ใส่ปุ๊บสอดเข้าไปพี่น้อง สอดไปปุ๊บ เห็นไหม มันก็เป็นแก้วใบเดียวพี่น้อง พอแก้วใบเดียวเสร็จปุ๊บก็ ใส่นี่ลงไปพี่น้อง เห็นไหม แค่นี้พี่น้องแค่นี้ดิไปเล่นดูนะไปเล่นดูนะอ่ะ เฉลยพี่น้องเฉลย